เอ้า เสือ เนี่ย ได้อาหารแล้วนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเอาลวดออกให้ก่อน ก็เอามือมา เออ ทำไง ได้กินใช่ไหม ทำอย่างนี้ได้กินใช่ไหม ได้กิน กินเบาๆ นะ ทำไมไม่เคี้ยวให้ละเอียดก่อน เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอาอีก เอาอีก เอ้ย นั่น เอาอีก <laughs> เอาอีกเหรอ ไอ้หมาเอ้ย เอา พูดแล้ว ทำไง ทำไง เออ เนี่ย <laughs> เอาอีก เออ เอาอีก <laughs> ไอ้เสือว่า ไอ้เสือว่าเอาอีกก็สั่นว่า <laughs> เอาเหรอ อ่ะ อิ่มยัง พอยัง พอหรือยัง เอาอีก นี่ มาทางนี้นี่ เอา เออ มาทางนี้ เอ้ย มานั่งตรงนี้นี่ ไม่ ไม่ เสือมานั่งนี้นี่ เสือมานั่งทางนี้นี่ มานั่งทางนี้ นั่งลง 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 นะ ขามา เดี๋ยว เอาขามาป่ะนี่ เอาขึ้นมา ขอ เออ นี่ขอใช่ไหม จะได้กินใช่ไหม โอเค อ่ะ ฮู้ มาอีก อีหมาเอ้ย อีหมาเอ้ย ป้อนอาหารหมา เอาอีกไหม เสือ เออ เอาอีก เออ โอ้ย เนาะ โอ้ย โอ้ย คือได้ตอนใหญ่แท้เนาะนี่เนาะ อิ่มยัง อิ่มยัง เอาอีก เอาอีก เออ <laughs> เช็คมือ จับมือ จับมือ มันจับมืออย่างนี้มันจะได้กินใช่ไหม ถ้าจับมืออย่างนี้จะได้กินใช่ไหม จะไปให้รางวัลเลย จึ๊บ เอ้ย เบาๆ ดิ เอ้ย ทีนี้ ทีหลังกินเบาๆ นะ เข้าใจไหม เออ นั่นแหละ กินเบาๆ จะขออีก ขอใหม่นะ นี่ เอามือเอาข้างแรงเว้ย กลัวเหมือนกันนะ นะ ก็กลัวเหมือนกันนะนี่ กินอิ่มแล้ว ก็มานอนตากพัดลมซะจ้อนี่ เสือ เสือ โอ้ย สำบายปานหมาคักเนาะ <laughs> เพิ่นน่ะ เพิ่นกินอิ่มแล้ว เพิ่นก็มานอนตากพัดลม เอา ดู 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 ดีก็ดี ดูเสือดิ ฮะ <laughs> สำบายคักยังวะ เห็นไหม เสือ มานี่ หันหน้ามาหน่อย เออ หันหน้ามาหน่อย นอน เออ นอน นี่ สุดยอดอีหลีอะ เจ้าเสือนี่